ก<ม>้อยก้อยจะเป็นแต่ช้าจูให้ดูเป็นเนาะแต่ว่ามียังใน,นมือคนนี้ยัง <c oughs> ยังบืหิวซอยอยู่มือสัน่นเด็ดเด็ดอยู่นีไม่ร <c oughs> ่อยชองโลเกือบสามโล่ด้วยหัน <c oughs> เพราะว่าครับขใอยซื้อกะหากะมาแต่ว่ามันกะมันสีห่อนยันมันยันมันมีกินเนาะใ้สาจกมึงรู้แถวหัวมันนี่ตั้งเลี้ยงเติไก่นี่ จมึงดูเ๋้่ใคว่าต้องมีอยงอะไรคะน่หนอีกแล้วพี่น้องนล้วยัยงไอ้มีเงินอีกบาทนี่มือสั่นมือสั่นเลยพี่น้องเลยอ้ามือสั่นเลยปันขอยดูได้เท่าไดะ สั้นอลีบอนี่โอ้เนี่ยมือสั้นดีใจแห้งสั้นสั้นใช่ได้เคลื่อนน้ำอีกบาทนี่ถ้าขึ้นว่าข่อยบ่อหยอกเจ้วเนาะมาสิมมีไผ่มาได้เนาะมาเดี๋ยวสังแก้วมาฮื้อออกอลีบาทนี่ไม่น้องเลยสั้นอุ้ยมือสั้นมออุ้ยบ่แมนุมกันไสลรออุ้ยอุ้ยตลอด ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเอฟซีทีหักเพลงของตุสิธิ์เปิดทุกคนทุกท่านพี่น้องเลยปวชิวภางไทยฝั่งลาว้วกออยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเลยเนาะนยินดีตอนหับว่าทุกคนทุกทานเข้าสู่ช่องของตุสิษย์ปั่นสุกอีกแล้วพี่น้องเลยนเนาะมาเห็ดหยอกหยอกแย่ๆพี่มาพี่เอาไปทั้งยังอั้นนะไม่อยังอั้นนะข,ข,ขับ <ๆ S 1> ปขายบ่โอสบายดีอ่เมื่อนี้ก่ะมากับตูคคำปั่นสุกคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ ไม่ใช่กันนะจะใส่ไว้ใช้ม pues ันคือขาดก็ได้เขาใส่ตะกร้ามันเลยก็คือว่าเขาปบไปนอกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำเนยขาดลุบ่อน่ะลุ่นลุ่กก้นบ่อน่ะนี่โอ้ขปบไปนอกเพียงเนาะก็คือว่าอ่ะพี่น้องเนาะถ้าใดเข้ามารับชมดูว่าเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้รำให้รวยเนาะมีสุขภาพแข็งแรงมั่นคงทุกคนพี่น้องเลยก็คือว่ามือนี้ตัวสิทจะเป็นมืองามงามดีน้องเพีองเนาะของเครื่องสาบู่เนาะมือนี้ก็เปิด เริ่มต้นสร้างแก้วเนาะก็มาจัดการห,หื้อไม่หื้อตอกในบ้านนี้พี่น้องเลยผู้ทางผู้ฮ่าก็มาสวยเนี่ยมีมาโบเกือบกระทันอยู่ดอกเนาะพอน่าจะฮึ่มออกพี่น้องเลยทันตุอ่าคือว่าสบวนนี่ก็มีข่าวดีอีกเนาะมีเรื่องดุกไปเงินด,ดุเงินนำ้ำ <ม EN. S 2> พึ่งนิวโวถึงแมนเจริญญาเสนีโวเสียไปสบวยสองพันบาทพี่น้นองเลยนาะมีแต่เงินเงินเลย นี่าเจื่อนี่ดูฮะนัาเชื่นเขาปายนี่ครับพี่น้องสองพันบาทเนาะเป็นพยานช่วยกันเดี๋พี่น้องเด้อเอามุกเก่านี่แหละขึ้นมุกบ่อพี่น้องฮะเข้าไปราคาสองพันพี่น้องย่างย่างพี่น้องยังบ่พอยังอีตู่น่อยังบ่พอยังบ่อฟอเต็มบ่อหลุดข่อยด้วยเต็มบ่อหลพี่น้องเลย มกพร้กระมีอันนี้เป็มบอลลูนสีจุซ้อยจุกินมือนี่พี่น้องเลยสีงัวตั๊บานมายังสองโลเลยสดๆเลยเนาะสองโลเลยสองโลเลยไะกะว่าลายใหญ่ห้างเนาะไปเดี๋ยวข้ากัะชีเอา่า้ะไปไอกะ เสิ่งง่วนี่ไปมออให้สบัวเพิ่นจัดการได้ซอยจุมอนีรเนาะเพิ่่นู้บัวยังบ่ฮู้ยังโมโหไปดูคำปไปไปกันเลยเนาะโอเคพี่น้องป่ะไปเลยดูคำเลยเจ้าถือเอาขปายเด้อโดดอ่าแมงไผ่เข้าไปยังไงนะหยุดหยุดไผ่อะนี่ทำอะไรยังไงนี่โอ้ยสบายดีไอ้แก้วมาได้เท่าหรอบ่ โอ้นี่เอาอันนี้มาฝากชอยจุมือนีนเนาะชอยจุให้แก้วกินมือนีิพี่น้องเลยโอ้อย่างงี้คือปลาบ้างเฮือนม้างชานิชาวบัวบ่เห็นยังอ่นนี่บ้างบ้างใหม่แล้วบ้างใหม่เลยอืมฉีกหลังบ้างกองใหม่ช็คไหมฉีกตอบบ่มือนไงอู้หูโดยโดยโดยอ่าสบายดีเด้อทุกคำเด้ออ่าสบายดีเด้อสบัว อ้าเสียไลงามแท้ผู้สาวมือนี้พี่น้องเลยป้ากอนป้ากอนหนาเจ้านะ่ะป้ากอนเห็ดเป็นอยู่ว่าซอยจุเห็ดเ็ดลาบหน่อยเลยซอยจุข่อยชิมอม้อไห้เจ้าเด้อตัวทำเด้ดดขอข่อยชิมอม้อไห้เจ้าเห็ดนี่บ่อาชะบัวเห็ดแต่ลาบลาบดิบลาบชุกกับเป็นบ่อบัวลาบดิบลาบชุกกับเป็น ค่อยค่อยจะป็นแต่ชั่วจู่เห็ดูเป็นเนาะแต่ว่าไม่ยั้งในมือคนนี้ยั้งยังบมหิวซอยอยู่มือสั่นเด็ดเด็ดอยู่นี่ไม่ร้องเลยชองโลเกือบสามโล่ด้วยหันเพราะว่าิครับไข่ซื้อกะห่ากรมาแต่ว่ามันกะมันสีห่อนยันมันยันมันมีกินเนาะให้สบู่เอาขึ้นไปใส่ตู้เย็นไว้รถดสิ้นกระตับมไม่ยังนะ ไอ้คนนี้ก็เคยตะเ็นบ่ฮะให้ชบัวเกลอยวมงก่อนเกลย์เกลมงก่อนให้เห่าสิ้นขึ้นไปก่อนใหล่าสิ้นขึ้นไปก่อนอปเรล่าสิ้นขึ้นไปก่อนโอ้อันนี้ก็นั่งลินยังไงนี่ลินขครงขน้อยบ่อะนี่โอ้ฝนกุบน้องเออเนาะไปเดี๋สิ้นขึ้นไปเบนชมบัว่นอ่า สบายดีเด้อเด้อาอ่ากินชายจุมือนีิชายจุเนาะกินเป็นอยู่ว่าชายจุเป็นเป็นอ๋ออะอ้ามันเนี่ยคือไม่คือต่อออกมาสักเส้นได้รวเมเบิด์ได้ชิปเส้น,นโอ้พ่ออยู่บอกคือเฮือนคือซานนี่ชิปเส้นนี่พอเนาะอืมเงนะาอยู่บอกไงเาวเติบเนาะสุดเลยเนาะเอาวางเลยเด้อ โอ้ยท่อกับพอดีบังทางเนาะเมทนท่อน้ำเพื่อนนี่นยันไกลมไม่คอยไกล่ไโอ้กโ,โ,โ,โชว์ดได้เด้อปลาเกือบเป็ดก่อนก็นกนได้ขาบแล้วบอ,อ,อ,อใช้มันขาบไนนะขาอได้มักะ ใช้บอลอันทางหัวมันได้ใช่จกมึงรู้แถวหัวมันนี่จกแค่ไหนตั้งเล้อ่ะเกือกไกลเนี่จกมึงรู้เกือกไก่ใครว่าต้องมีเอียงอะไรค่ะอันนี้มาดูอีกแล้วพี่น้องมาดูอีกแล้วยันไงนะโอ้มีเงินอีกบาทนี่ปลามีเงินอยู่ขับปลาอีกบาทนี่เอาสองพันได้ฮะเด้อ จากผูญญ้ใหญ่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้เนาะเ <c oughs> อ้าหัวแท้นีย <c oughs> <c oughs> ดีใจเนาะดีใจหรือทีหัวดีเอาไปเอาไปไว้ก่อนเนาะไมไ่จังโอ,โอ้โอ้ไม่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 ไมพากันมาอยู่ใกล้บนประเทศเวียดอันนี่เอาก็ะไรแม่ได้จังให้สบวัวเพิ่นขอบบุญขอบคุณตำลังก็ได้เนาะตุวคำเนาะ <c oughs> อ่าบักไป,ปมาทำไปกันทำไปดีลูกอ่ามีคห้องบัว่าฝนน่ะ อ่าอันที่ไ่ะเอาไว้ตู้เย็นนะบอใส่ตู<ม>้เย็นเลยพักเพื่อกลางไว้เนาะไม่ได้จะให้ตู้คำจะจากนก็ได้บัดชีหอดมงก่อนเรื่องอันนั้นเรื่องพักนี่งอ่ะสะบัวมาขอ,ขอบคุณขอบคุณพันเอกผู <laughs> ้ใหญ่ทางฝั่งไทย <laughs> าายาวเอ้เนาะหัวดีใจบอ พอดีใจวะเราเออเนาะมืองามงามดีเนาะดีใจพ่อเห็นเงินก็ได้อีกนะเข้าไปก็ได้อีกเนาะโลยข้บไปก็ได้ไม่ก็ได้ื้ออกแล้วบ้านนี้เนาะโดยอ่ะขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เนาะ เซ้นแล้วตอนนี้อย่าสั่นอย่าสั่นเอาสบายดีเด้อสาวกุมเด้อมาคุมงานเนาะผมจะของจะของโครงการแมนแมนขอบคุณขอบคุณเนาะพี่ง่ายใจดีที่โอนเงินมาให้กาขอให้เปินสุขภาพแข็งแรงร่างกายกายเปิดประจากโรคไข้ไข้เจ็บเนาะให้อุณหภูมมันขั้นยื้อจ้าถูกอ่ะอย่าสั่นอย่าสั่นมือสั่นเลยพี่น้องเลยได้เท่าดมือสั่นเลยปั้นข่อยดูเนีเท่าเลนี่ฮะ สั้นนะลีบ่เนี่ยโอ้เนี่ยมือสั้นดีใจแห้งสั้นันสิได้เคลื่อนน้ำอีกบาทนี่ถ้าขึ้นว่าข่อยบ่หยอกเจ้าเนาะมาสิมุ้ยไผ่มาได้นี่เนาะมาเดี๋ยวสั่งแก้วมาหื้อออกกะนอีบานนี่ไม่ร้องเลยันอุ้ยมือสั้นมือสั้นอุ้ยโบไม่นุ่มกันไสแล้วอุ้ยอุ้ยเจอมือสั้นพอดีเห็นสบัวกับทางหย่าอยู่ทางนั้นเนาะชิลแหละว่าชิลแหะสบัวเขียวอตัวชิดตัวไหน พอคนนี oh, that, er ้เราบอกมึงว่าโบอยากมีความหวังประเด็นพัสดีเหตุเพราะว่ายันยันมันเป็นเงินในทงผุนแต่่ไเป็นเหตุยังมีสะพ้ายยังมีสะพ้ายต่ออีกลักษณะว่าเราไม่ได้จากภั่นะแต่เราก็บออยากมีความหวังเราจะเราจะต้องทำโอ้ขึ้นขึ้นลอยอ๋อโตเกือบซับเกือบซับเกือบถึงระฟาคอยยังมีสะพ้ายอีกอยู่เนาะเบิ่งไปก่อนเดินเดาเหตุที่มันไปก่อนเนาะไปแล้วกันเป็นต่อไปทั้งพูดได้ทุกคำไปชาวเกิร์มขยันไปทั้งพูดเด้อ Ba hoa dư pha mang tang sạch thang à thang phần, cốc, mà cốc đào tỏ phần, thang Ô, mày lạp thoảng phân tang vi. O mày nắm phân mày phân tội nắm nắm nỉ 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 mày nỉ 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 โอ้ไม่พอยเพื่อนกันได้ไอ้พอยแบบอาธรรมชาตร์รถอันนี้เนาะความฝันของเพื่อนกะสิเป็นจริงเลยพี่น้องเหเะอ่า เจ้วไม่นี่งามโมไม่นี่ไอ้ไงวะงามเยอะเท่าเราเรานี่อยากงามซ้ำไม่ขายอยู่ห้านู่นี่เนาะไม่กันหนาหนาอีกได้หน่อยเนาะอันนี้ผลผลกบปอนี่ใช้กบใช้กบนะให้แขงขามคือผมเห็นกบกบนอนกบกบกบไม่เนาะกบไม่กบไม่พี่น้องเลยกบไม่ กบตัวเดียวอืมตุกค้ำคอยสงสัยมือนะมือไหนตมือที่ว่ามีคนขื่นเพื่อนชบวนะมือไอ้แก้วนี่บ่อมือ่เมือมาชื่อเหล่าไปจ้ะมาชื่อเหล่าเีนี้น้าพิการบ่อเพาะป็นลุงน้องมาจักปอฮ่าฮ่ฮ่าฮ่าฮ้อก่าฮ่าฮ่าฮอาฮ่าฮ่าฮ่้แ่าฮ่า่าือาฮ่าฮนาฮ่า่าฮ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 ่้ฮ่าฮ่าฮ่าาะ่า่าฮอาฮ่าฮ เรียกกับพลแบบแบบพลมีดโดนเนาะนี่เนาะพลหลบแทงมันเอาพลผ้าพลมีดแบบเดียวกันเลยคก๊บชีหื้อตัวชีอ่ะด้วการโตไม่ทอดง่ายหนิวนบ่ายกล่องน้อยแต่กับมือนี่เห็ดน้ำเลยบ่กล่องน้อยกะนถาแล้วถาแล่ตัวถาแล้วก็ได้ก๊บจนวถาแล้วตัวง่ายหนิบ่โดยโดยโดยอ่ะเพิ่นตัดจานได้ อันลืมถามเขาเช right? <rece> <us> 네้าพากัน sí, กินแล้ว so บ่กินกินแต่ผมกินกินผู้ยังกัยังอ๋อบวชชีได้บอกให้สบัวเพิ่นเห็ดเห็ดให้บอกสบัวเพิ่นหรืบ่มีผู้หนึ่งนะผู้หนึ่งว่าอ๋อสบัวเพิ่นสบัวเพิ่นแต่งให้แล้วบ่โอ้ท่าน่ายชื่อยังไงนี่ชื่อสีโอ้สีดีบ่หรือสีบ่ดี สีดีโอ <Sen> <no? 4 S 2> ้สีงามสีงามเนาะสีดีสีงามพี่น้องเลยอืออายอยู่บ้านนี่บ่หรือว่าอยู่บ้านไอ้แก้วเป็นทีมงานไอ้แก้วบ่อือกแือมากินน้ำยังเอ็มร้อยบ่หรือว่าเป๊ปซี่หรือว่าแม่ยังเอ็มร้อยกับกินยังก็กินบ่แล้วเนาะอ๋ออ๋อพี่น้องเลย Nói mày như cái mày là nó ngay lưng nào mày à sao bài sao bùa ไม่ไม่จะซื้อแต่โดนเดบอ่อนี่โดนแล้วโอ้โดนเลยโดนเลยสองสามทีเลยเชือขาดมีบ่โอ้มาเส็เสกก่อนบ่ไออ่ะใสายส่าสายของ ตอนนี้ไอ้แก้วฝ่นกันกำลังสิบประกอบกบได้พี่น้องเลยเอากบอันนี้เนาะโอ้ยสิบว่ากบเขาเอามากแกงมาหยังโอ้เครื่องมันพิ่นนั่นมากออกได้นี่เนาะ เด็สบ,บัวเพิ่นพาขาดมาเลยปะให้เพิ่นอยนนู่นีนน่ก็ได้นอเพฤนจิ็์เองคนเดาเ<ะ>บังสบ,บัวยนอยู่ไหนเดี๋เลีนเเล่เไก็ได้ลืมพี่น้อง้าดองมาจิอว,วนนาอาราดองงั้นเอาเนรอได้แล้วเป็นอะไรของมซื้อนี่จีไรเฮือนได้นี่สบ,บัวดีใจัครบ ดีใจจะพอเลยดีใจไรฮะดีใจมือยังชันอยู่บ่มือนี่เชาชันเลยที่กินนี่มือชันเลยเพื่อนนี่แหละกินนี่เมื่อเมื่อไงบ่เมื่อเมื่อเสียหนาบ่คือมือชันบ่บ่บ่เมื่อวานนี่กับเสียหนาอยู่กันเนาะมันบริสันเนาะวันเด้ดีใจดีใจบัดคือเห็นลูกบัดไปห้องเฮียนบ่ครูไปให้ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวบัดผิดเลยไปแล้วมื้อเช้านี่ก็ได้ แต่ว่าพ่นไปถ้าถ้าคนใดเกี่ยวเข้าเป็นก็นต้องไปโรงเรียนตัวบริได้เนาะแมนอันนี้บริตัวเนาะพ่นเกีียวบบเป็นอะไรเนาะแมนว่าบ่เคยเห็นหน้านะบ่ม,มีนาเห็ดเด้นเนาะ<ด>ก็เลยก็เลยได้อย่างเส<ม>ียอย่างแมนที่ว่าได้ก็คือว่าเได้ไปเกี่ยวน้ำมูแมน <laughs> บ่ไดแข่งแดดน้ำมูแต<ด>่ว่าผลเสียก็คือว่าเขาเกี่ยวเข้าบบเป็นแมนอืมแต่กระบ่ยากดอกถ้าันมีนะถ่นมีนาเนาะดเฮียนซาซาบัวได้เคยเห็ดบ่ เคยเห็ดไกาตอนแรกกับบเป็นเคยเคยมีหน้าบ่รู้ว่าจากไหนบ่เคยเคยไปตอนที่อันพ่อของลูกคณะเขามีหน้าเห็ดทั้งหน้าแซงหน้าปีพ่อของลูกกับผัวเจ้าเนาะแม่ผัวเก่าแฟนเก่าเพื่อนไป่น้อโดยโดยโดยที่แรกกับบเป็นไปแล้วเนาะยันยาเบาใส่เนาะแม่ยันยาบ่โอ้ยลูกไผ่ขี้ขานเห็นหน้ากับบเป็น ชาบัวกระเฮ็ดจนเป็นบ่แม่นทั้งดำทั้งไทยแล้วเนาะฮะโอ้ยบ่แม่นแล้วขาดไทยถึงโอแม่นแล้วโลก้าเนาะดำโลก้าบานกาเฮ้ก็ไปกินเนาะแม่นขาดไทยคือสิ่ไใดดอกนั่งขาดไทยเป็นเวียกของผู้ชายเนาะเย็ยบกระซ้ามกระเด้อโอ้ผมเป็นเสียหนาเมื่อคืนขอบจูตะกีหกเดย์นีตัดไม่ใช่ใช่โอ้อันนี้บอนี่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 บออันเดินเฮือนสาบัวนี่มันกันยังบ่วชเพียงกันคักเดียว ขันก้าวบาเฮือนแล้วมันยังก้อนเละสีให้รถแท็กเตอร์เพิ่นมาแปลงให้ออใหเล็กแท็กเตอร์รุ่นน้อย,ย,ยนะตู้คำเพราะว่าไอ,อา้แก้วเพราะว่าราคากับบ่แพงประมาณสี่ห้าร้อยเพื่อนเห็นให้บอยแก้วสามแสนเนาะสามแสนกัน,นเนะาะเป็นวันพฤทีเป็นวันพฤทีวนน้อยวันพฤทีก่อนบอกแต่ว่าไอ้แก้วว่าบ่แพงเนาะแต่ิี่บ่แพงแบบเป็นที่พอพังเนาะอยากได้อยู่บ่อยากให้แปลงให้อยู่บ่ โดยกายอยากได้ต่อดินเขาดินแดงค่ะเข้าใจอย,ยู่แต่ว่าข่อยสิปั๊บหนามันก่อนข่อยสิปั๊บก่อนบว่ามันจะมีทางนั้นมันมันโนน,น,น,นนรูบรเนาะฉบัวเน,นาะขึมาทังเนาะเออบ่เอารถปวดลงมาข่อยสียเอารถดุดมาแปลงมาอย่างอ่ากะเฮือนนี่ยัง,ย,งยังเก็บไวบ้บ่อรว่ามากออกเลยเคล็ด ถ้าเฮือแล้วก็คือสซีมางนะพเกขี้เพราะว่าดินมันก็จะแคบเนาะมันละนะกึ้นีมางบูกตูใ้ข่อยมานอนดินงก็ได้เด้อคันไม่ลายเพราะว่าไม่มันก็ยังดีลายอยู่นะคือข้าวเพราะว่าข่อยหากับใช้เปลี่ยนสังกระซีปีเดียวเองเนาะเมนเมนชำเพื่อนแล้วนี่มีมีอย่างอยากเห็ดตอบวในใจเฮือนเขาแล้วนะเฮือนเขาแล้วนี่ก็มี อยากได้ห้านไข่เครื่องแม่อมืได้หัานไข่เครื่องคันมีห้านไข่เครื่องนี่ตัวที่เขาอยากเห็ดเชิมได้มีอยู่บ่เลียงยังรเรียงชัดเลียงยงออรรังมีเห็ดไว้อยู่บจะถ้าจะจกแคิดายอยู่แหละแต่ว่าถ้าได้ก็ดีนะก็ะเลี่ยงเป็ดเรียงไก่เรียงเรียงงวเรียงควายเพราะว่าเพราะว่าขนเบ่งแล้วเดือนสมบวนี่อดินกับกว้างอยู่เตอะพี่น้อง คำมาโซนหนึ่งนี่สบวชีจะปลูกพักกันยังได้เนาะโดยโดยปลูกพักเพราะว่าพักนีครับปลูกไว้กินอยู่เพื่อนเท่ากับอาปลูกได้สองสามนานมันกัเฮาวการชื่อเนาะแล้วก็อีกโซนหนึ่งหรือพระองก็มันเป็นโซนกว้งเฮือนสบวชีเห็ดเป็นคอคอกเป็ดคอไก่ก็ได้เฮือนกว้งฮากับบ่อหายมันเสียประโยชน์เนาะโดยแล้วเฮากับอยู่กับลูกกับแม่ด้ใครได้สิไปอยู่บะถ้าแล้วทุกอย่างก็คือสิบไป ทำไรเืินไงโดยโดยเพราะว่ากอยักอยู่นะบ่บ่อยากไปไปก็เมื่อยแล้วเนาะอยู่แบบพอเพียงเนาะแม่อยู่กับครอบครัวมีความสุขกว่ามันทืออะอยก็คิดว่ามีเงินกะเทาได้อยู่กับครอบครัวเฮาก็มีความสุขแล้วนะเพราะว่าแม่เทาจักเพื่อนจะอยู่กับเทาหอนมือใดพอเทาก็ต้องดูแลเพื่อนช่วงที่เพื่อนอยู่กับเทาโดย เพิ่นคือสิบอะไ้ปีนขึ้นปีนลงในบันี้เนาะเอาแต่ว่าสูงเติมอยู่ได้นี่ไอ้แก้วสิได้แห่แก้วเห็ดหัวขั้นใดให้เติมอยู่ได้นี่สูงครับเนาะประตูเฮือนกะสิทางหน้าพุ่เนี่ยน้องวอกกระไดแก้วพี่น้องเลยใส่ทางหน้าผู้แหละประตูช่องบานเนาะผับใส่กันอ่าแลก่เท จะออกแบบให้เลยเนาะฉบวัวเนาะแบบใดก็ได้แบบใดก็ได้เลยแม่ขอให้มันอยู่ได้ก็ขอขอให้ผลตกมาแล้วบกหัวใช่เนาะว่าอย่างน้อยๆบุญปองคือตัวเก่าเพราเนาะเอฟซีเราอยู่เอฟซีหัวควันว่าตุสิทธิ์แบบมังนาวตกลงไปเนี่ยจะยื้อลงไปได้ขึ้นว่าเราเจ้าบริญยื้อลงไปคือในหนังที่ขวัญบริมาหาเจ้าอีกได้กับเจ้าเหตุนั่นน่ะลองช่องกันลองช่องลงวางขารถแนมรถ โอ้ยหนาเพวยเหมือนอยู่คอนแลนเลยนข่อยนี่ยันว่าคือนางเนอนังผู้ใดเด้เนาะฮะโู้กันนางเรื่องดังของพี่น้องพางไทยเฮาสบองู้บ่นัางยังนางยังนางไม่นกัก เจ้าเจ้าเคยเบิ yeah, s okay. <S really oh, yeah, well, ่งบ่เคยเบิ่งโอ้เจ้าบริสุทธิ์แล้วว่าแบบนี้เหาเหมืองนาวตกเห็นเหมืองนาวตกเปรี้ยตรงนั้นอันนี้เขาประยุกเขามีแต่ใส่ลูกอย่างเดียวเล่นเรื่งไปเอาอ่าอาพี่น้องเราเนาะดีใจจนมือช้นดี่เพิ่นมันอยู่สามกีกก็นอันน้ต้นยังนไงชาบัวนี่ตะกิบเป็นต้นดอกไม้อ๋อที่ว่าเขาบูชุษราบักเอกเขาบุษราเนาะเมนเป็นดอกไม้ เม่นฮะพี่น้องเอ้กะเกบมันเสียงดังในต้ไอ้บัตรสี่เสียงดัง้นบันี่สีเสียงคือรถด้บัตนี่เีว่นฮะรถเด็กแว่นรถเมนสองจังหวะสองจังหวะสจะมีเสียงในเด้อบัตนี่พี่น้องเด้อเด้เด้อมาเลยพี่น้องเอ้อ่ะสบวเนาะสานี้เนาะประมาณสานี้อ่ะสบายดีเด้อสบวเด้อ อ่าฝันจะเป็นจริงแล้วเนาะมาพี่น้องมาสีพาพี่น้องมาเบิง้งจะแก้วเพื่อจะขับรถแล่ได้บาทนี่ มอยากเข่าขคนน่ะพี่น้องเหรอ,อเนาะมายั้นตู้อาัวน้ำซุปอ่าลืมชื่อน้ำเนาะอเ,เอาไปซื้ออยู่นอกนี่ก็ได้แมนแมนเดี๋ยวขอเกี่ยเงินใหเจ้าไปซื้อเด้ะอ่า มาเบ่งพาเมาเบ่งสบัวเพิ่นเสียห้าพี่น้องเลยออเอูเียด้วียยวนี้พ่อันนี้พ่ออ๋เบ่งนี่พ่ออาเกี่งเลยเบ่งนี่พี่น้องเลยอืมฮุดูคำนถ่ายหุมยูคนงานนะยงาจะไปเสียาเมื่อกี้เจินอนประมาณสองทุ เป็นยังเจ้าเสียรเนี่ยไข่กับยืนฟูดเขี่ยอ๋อแล้วเฝ้าเฝ้าเฝ่าไพระวังให้จูดทำว่าล้มล้มหลายกับโบจูดยังอ่นพี่น้องคิดนี้กับคิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอันเดียวจะพบพ่อกันในคลิปต่อไปพี่น้องเลยหมื่อนี้กับชิยูงยาวๆเลยเนาะอยู่กับ สบ,บัวมือนี่พี่น้องเลยเนาะโดยพี่น้องเอลยเนาะอ่าพี่น้องเอลยฝันสบ,บัวจะเป็นจริงแล้วเนาะพี่น้องเนาะดีใจดีใจเนาะิกระดีใจน้ำพึนพี่น้องเอลยเนาะสบ,บัวก็ดีใจจนมือสั่นเลยพี่น้องเอลยเนานะอ่าดีใจจนมือสั่นเรื่องกระดีใจเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ข่าวดีผอบมาเลยเลยพี่น้องไอ้บาทนี่กันอะรายกะทั้งนี้ทั้งนั้นกะก่อนอื่นเบิดเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบ,ขอบพุนทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยหลายเด้อเนาะที่อยู่เคียงข้างครอบครัวสบัวแล้วกัที่มอบให้ตัวชิดเป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะและ้วกาที่ผาาเงินมาให้สบัวอีกเนาะอย่างน้องไว้ใส่เนาะสองพังนบ, 2, บาทพี่น้องเลยเนาะอ่าแล้วกาผู้ใหญ่ที่ว่าเฮ็ดเฮื่อเนี่ยสรางให้เนาะพี่น้องเนาะแล้วกัผู้ใหญ่ทางต่างประเทศนำพี่น้องเนาะ ที่อยู่แข่งข้างสะบัวเนาะตัวศิตกับเจเหดในเต็มที่แล้วก็รเหดให้ดีที่สุดเท่าที่จะเหดได้เลยพี่น้องเลยเนาะดีใจลายพี่น้องเลยเนาะฝากพี่น้องทุกคนเอ็ซีทุกท่านน้องลุงป่าอามเพื่อนน้ำมาเดี๋ยวพี่น้องเนาะฝากติดตามแล้วก็เป็นกําลังใจให้สะบัวในเด้อพี่น้องเลยเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วก็บอกขำโฆษณาให้ตัวศิตในเด้อพี่น้องเลยเนาะก็เพื่อเป็นกําลังใจให้ตัวศิตเหดคลิปต่อไปพี่น้องเลยเนาะโดย สําสหรับพี่นี่ตวสิทธิ์กะทีได้ขอตัวอำลาพระจากพี่น้องไปพี่น้องเอยนัพบพ่อ,พอกันใน,นลิบน้าพี่น้องเอ๋ยสำหรับพี่นี่ที่ได้ขอกล้าวคําว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ